ปานแผ่นดินไหว เสียงเดียวนี่ หัวใจของอ้ายไว้ ฉัน ที่แยกจากกัน อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
พี่ไป
สนุกไหม
อะไรนะ
ที่พูด
แกบอกจะไปร้านนวดต่อ
เดี๋ยวจะไปร้านนวดต่อ สนุกรู้อยู่
รถล้มเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ยเราตอนนี้เราไม่สนุกเราเก็บมีเลือด
ไปโรงพยาบาลไหมแกบอกแกจะไปร้านนวด
อ๋อแกดื่มมาพี่
ตกยางออกเราต้องคุยความจริงว่าพี่จะกลับบ้านไหวเปล่า
ดื่มมาเยอะไหมเนี่ย ดื่มมาเยอะไหมพี่
ดื่มหลายบ่มาเนี่ย
เต็มแม็กครับเต็มแม็ก
เต็มแม็ก เต็มแม็กอีกแล้ว
ไปโรงพยาบาลไหมเนี่ย
บ่อยแล้วครับ
หัวโนเนี่ยไม่ไปได้ไงเนี่ย
บริโตนอ้ายบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาฟังก่อนขับรถกลับบ้านไหวเปล่าตอนเนี้ย
น้องลา ไหวครับใกล้ๆเออใกล้
ไหวใช่ไหม ถึงบ้านอยู่แล้วทำไมถึงลงก่อน
ไม่รู้อ่ะ
อ่าวูบนิดหน่อยวูบอ่ะหรือว่าไง หลับ เขาเห็นเหตุการณ์เขาไปแล้วเห็น หลับในหรือว่าไง
ตลอดอย่างนี้อยู่เมียเนอะ อยู่คนเดียวก็โง่นะ
ติดหล่อซะด้วย
เปล่าเปล่าเปล่าพูดเล่นพูดเล่น หยอกหยอกหยอก
ติดหล่อซะด้วย
ดูแล้วน่าจะได้ไปส่ง
หัวเราะทำไมวะ
พี่จะไปโรงพยาบาลไหมผมถามพี่อีกที โอ้ไปเลย ใกล้ ไปโรงพยาบาลอ่ะพี่ไปถึงชัวร์เลยไปบ้านพี่จะถึงนะ ชัวร์ไหม
เกิดใกล้ๆ
รู้แล้วก็นี่ก็ใกล้เหมือนกันยังล้มเลยเนี่ย
ไปส่งเลยพี่ เอาขึ้นรถ
เอาแล้วแต่ไม่ได้พี่พี่จะไปไหมโรงพยาบาล สรุปพี่จะไปไหนไปไปบ้านหรือไปร้านคาราโอเกะ
คาราโอเกะครับ
อ่า
เก็บ
เก็บเก็บ
ครับผมเหรอครับ ครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วครับ เออสี่สิบเอ็ดแล้วครับ รอเลยรอเลย
รอเลย
คำว่าเฮีย
อ้าวแล้วล้มได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้ครับ
มาคนเดียวเหรอพี่ ไปดื่มจากที่ไหนมาเนี่ย
เขาเลี้ยงครับ
เขาเลี้ยงไม่ดูกำลังเราอีก
ไม่รู้ ไหน โอ้ ที่แยกจากกัน เก็บปูเก็บหัวดิ ตอนจะบอกเลิกกันช้า บ่เลยโตนอ้ายบ่ น้องลา หัว ยิ้มทำไมวะ
ยิ้มดิอย่ายิ้มดิยิ้มเขาก็ไม่ร้องดิ อย่าเพิ่งไปคาราโอเกะเนาะไปหาหมอก่อนดีกว่าไหม
ห้องเสียง ก่อนไม่เล่น วันที่ไว้ เจ็บปวดเกินไปไม่เลือนไม่ไหลที่ใจต้องพบเจอ กบกลืนเอาไว้ทั้งในรอยยิ้ม แท้ที่จริงน้ำตาล้นเอ่อ
พี่เอไม่แจ็ควะพี่
แม้หัวใจยังพัง ไม่มีชิ้นดี
ยา แอลกอฮอล์ล้างแผล เบตาดีนด้วยพวกเนี้ย
สิ่งที่อยากให้ใจเธอรับรู้
เจ็บเจ็บพี่ลี มาหลับพี่ลีวะ เนี่ยหัวไหมล่ะ ดีเจประบูดขึ้นรถครับ นี่เป็นไง เหมือนครับพี่ รถเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถของหนูนะ
รู้ดีหลังรถมันนะ
ออกแล้ว
เมียไม่รู้ใช่ไหมพี่
เมียไม่รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเป็นไง
ระบม
อันนี้เต็มกราฟมาเลยใช่ไหมพี่เนี่ย
เขาบอกว่าเต็มแม็ก
อ๋อเต็มแม็กมาเขาบอกไหมพี่ไปดื่มที่ไหนมาเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนเลี้ยงเขา
อ๋อมีคนเลี้ยง เขาบอกว่ายังไงพี่จะกลับบ้านหรือว่าจะไปหาหมอหรือไปคาราโอเกะเนี่ย
เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะไปคาราโอเกะต่อ เออคราวนี้ก็กลับบ้านดีกว่า
อ๋อกู้ภัยทางกู้ภัยบอกให้กลับบ้านใช่ไหมพี่
กลับบ้านดีกว่า
เป็นห่วงนะพี่เนาะ
เป็นห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ระบม
ระบมเหล้าหรือว่าระบมเมียพี่
ระบมเมีย
<laughs>